สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ทำการประดิษฐ์ ตัวประแจสำหรับไขล็อคนัทนะครับ ซึ่งปกติเวลาตัวเดียวเนี่ยเวลาขันตัว ล็อกนัทหรือว่ากันคลายเนี่ย มันจะขันยากมาก ซึ่งใครที่มีประแจเยอะ ที่เกิดจากพวกอะไหล่ถุงแล้วไม่ได้ใช้เราจะทำการ ประดิษฐ์ ตัวประแจสำหรับไขล็อกนัทโดยเฉพาะ นะครับผม ส่วนวิธีการทำง่ายมาก ก็คือเพื่อนๆจะเอามา ซ้อนจะเอาประแจมา 3-4 ตัวเลยก็ได้นะฮะ แต่ว่าแนะนำว่า 3 ตัวกำลังดีนะครับ ก็ทำการซ้อนกันอย่างนี้นะฮะ ซ้อนให้พอดีกันนะครับ นี่นะฮะ จากนั้นก็เอาตัว เทปทามิยานะครับ หรือ อะไรก็ได้นะฮะ ที่เป็นเทปใส เทปอะไรก็ได้ที่มีนะครับ ก็ ทำการมัดรวมนะฮะ มัดรวมเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ เราก็จะได้ ตัวประแจสำหรับไขตัวล็อกนัทโดยเฉพาะเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า ไขได้ไหมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ ใช้กันคลายกับตัวประแจนะฮะ มาขันใส่ น็อตที่เตรียมไว้นะครับ ดูซิว่ามันจะขันง่ายขึ้นไหมนะฮะ เริ่มจากว่าใส่ กันคลายเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ทำการ ล็อกด้วยประแจนะฮะ แล้วก็ไขเข้าไปเลยนะครับ ดีนะฮะ เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ ก็ ขันง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบความต่างกับ การใช้ประแจตัวเดียวนะฮะ ที่เป็นแค่ชั้นเดียวนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะนึกภาพไม่ออกนะฮะ ก็จะไขด้านหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ เข้าไปแล้วนะครับ อันนี้คือล็อกด้านเดียวนะฮะ จะเห็นว่าจะไม่ค่อยมีความ มันจะโยกเยกแล้วก็ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะครับ อันนี้ต้องคอยเอานิ้วกดด้วยนะฮะ ไม่อย่างนั้นมันจะ หลุด เนี่ยฮะ ถ้าหลุดนิดนึงมันก็จะหลุดอย่างง่ายเลย ถ้าแบบนิ้วไม่กดไว้เนี่ย มันก็จะหลุดง่ายมากเลยนะฮะ ต่างกับ ตัว3ชั้นเมื่อกี้เลยนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยนะฮะ สมมติถ้าจะไขออก ตัวนี้ แทบไม่ต้องเอานิ้วไปกดนะฮะ ก็ไขออกได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ อันนี้นะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิป การทำเครื่องมือประแจไขล็อกนัทก็ จบลงเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ